สวัสดีค่ะ พวกเราครัวแม่วรีนะคะ วันนี้พวกเราจะมาเปิดสูตรน้ำพริกเห็ดครัวแม่วรีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันเลยค่ะ
เราจะเริ่มกันที่ส่วนผสมนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานที่เราย่างมาแล้วนะคะ ปริมาณ 5 ขีดค่ะ พริกชี้ฟ้า ปริมาณ 5 เม็ดค่ะ กระเทียมปริมาณ 3 กลีบค่ะ และน้ำปลานะคะ ปริมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว ปริมาณ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนะคะ ปริมาณ 1 ช้อนชาค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นต้นหอมที่เราหั่นมาแล้วนะคะ ปริมาณ 5 ต้นค่ะ
ขั้นตอนแรกใส่พริกนะคะ 5 เม็ด ใส่กระเทียม 3 กลีบค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้าภูฐาน 5 ขีดค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ
ยั่ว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 
ค่ะเมื่อโขลกให้ละเอียดแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงนะคะ ดูรสค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ
อ่ะฟัง